สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามมาถึงหน้างานนะครับพี่น้อง หรือว่าหน้าบ่อ ทีมงาน ป.ทวีทรัพย์ครับ ปิดทางใหญ่เลยพี่น้อง ตอนนี้ โอ้ เปิดตัวกับเจ้าโรบอคอป ต่อกันด้วยสิงห์ไฮเทค สิงห์ไฮเทคนะผม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เอาอะไรเย็นๆมาฝากพี่ๆทีมงานก่อน ตอนนี้ โอ้ อากาศร้อนจัดครับ รอยเขาลอกเอาไว้พี่น้อง ลึกมาก น้ำเต็มเลย ติดทางใหญ่ครับ ติดทางใหญ่ถนนดำ สายสนมรัตนะนะพี่น้อง เลยหนองบัวบานมานิดหน่อย เจอเลยครับ อยู่ซ้ายมือ เอาเย็นให้พี่ก่อนครับ สักครู่นะพี่น้อง เดี๋ยวเล่ากันต่อ เอา เดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อนะพี่น้อง กันชน ผมไม่รู้นะ เขาเรียกกันชนอะไร แต่ว่าสวยมากเลย ป้ายทะเบียน ขากระจก สายยุ่น กระเช้าครับข้างบน เขียนบอกว่าสามพี่น้องนะพี่น้อง King of Truck Crazy Bus Thailand มีชุดแต่งก็ฝาครอบครับ ฮีโน่ของแท้ครับพี่น้อง แล้วก็กรองเลด 83 หม้อก๋วยเตี๋ยว เนิบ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  โอ้ ขุมพลังเฟืองช้าหรือเปล่าเนี่ย แถวแถวนี้เขามีแต่สายหอนนะพี่น้อง ไม่ค่อยได้มีสายแปรดเหมือนแถวบ้านเรานะ แถวจอมพระ อันนี้รัตนบุรีครับ เขาบอกว่าทีมงานนี้จัดจ้านนั่นนะนี่ จัดจ้านย่านรัตนะ ข้างหลังมีแต่ตะวันแดงเลย ล้วนๆ ขุมพลัง 195 สายหอน ต่อกันด้วยรถหล่อ เสี่ยนัท อันนี้น่าจะเป็นโบเฟียเนาะ ใช่ไหมครับ เอ้า เมื่อกี้เหมือนกันไหม กันชนแบบนี้ โอ้ ละเมียดละไมนะพี่น้อง อีซูซุ เด็กก้า ขุมพลัง 195 ครับ เขาบอกว่า 195 บ้าพลัง ทีมงานนี้ เกาะเทอร์โบไปด้วยก็ โอ้ 200 กว่านั่นแหละครับ 220 จ้วงใส่โดยเจ้า XM รุ่น8รุ่น8 140 LC สรรพคุณเขาไม่ต้องพูดถึงพี่น้องยอดนิยม ระดับประเทศไทยอยู่แล้ว ปอทวีทรัพย์แถวๆนี่แหละแถวบ้านผือนี่แหละบ้านผือรัตนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่เอาตัวพี่น้องโอ้แดดร้อนแรงแดดร้อนแรงหาอยู่ร่มก่อน เอาเต็มแล้วครับ ออกตัวมา ฝั่งประตูด้านซ้ายบอกว่าบอลอนะไป มีมุกน้อยด้วยครับ คุณก็รู้ผมก็รักเมีย <laughs> งานเที่ยว อัดเต็มคิว ไม่ค่อยเต็มกล่องแต่ว่าเต็มคิวนะพี่น้อง หอนจัดหอนจัด โอ้ อยู่แป๊บเดียวก็แดดลงมาครับนี่แดดเผาหัวเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะลงเดินไปเดินถ่ายได้ไหมนี่ อู้ร้อนจัดพี่น้อง ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ11 โมงแล้วกว่าๆมองไปฝั่งนู้นฝั่งป่ายูคานู้นมีอีกทีมหนึ่งนะ เห็นรถขุดเห็นรถดำวิ่งกันแวบๆอยู่ ที่ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปหรือเปล่าครับ เขาบอกว่าถามพี่ๆแล้วเมื่อกี้บอกว่าทีมงานก็หมู่บ้านใกล้กันครับ เทก็เทใกล้กันด้วยเขาอะ เผื่อมีโอกาสเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าทีมงานไหนแต่ตอนนี้เอาปอทวีทรัพย์ก่อนนะพี่น้อง คันนี้เดลก้าเหมือนกัน สีขาว ช่วงเช้านี่ ตอนประมาณ 8-9 โมงนี่ ผมเข้าไปดูที่เทแล้วพี่น้องแล้วก็ไปทำธุระครับเมื่อกี้ออกมาก็มาดูที่ขุดครับ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย เดี๋ยวตามดูเขาออกตัวครับ ตามกันด้วยรถหล่อนะพี่น้อง โอ้ คันนี้ที่เด็ดเลย บารมีพ่อแม่อยู่ด้านบนหัว ป้ายอย่างใหญ่เลย ทีมงานปอทวีทรัพย์ คริสบัตไทยแลนด์แล้วก็อาจารย์อันครับบุยสานใต้คันนี้มาแต่ก่อนนี่ใช่คันนี้หรือเปล่าครับที่ว่าคันสวยๆแต่ก่อน ที่ว่าอาจารย์อันมาส่งครับใช่คันเดียวกันไหม น่าจะเป็นคันเดียวกันนะผมว่า เดี๋ยวเอาเย็นให้พี่แกก่อนครับพี่น้อง โอ้ โทรศัพท์ก็ร้อนครับนี่ไม่รู้จะต้านทานไหวหรือเปล่านะแสงแดดแดดร้อนจัดนะพี่น้อง ร้อนมากพี่น้องคันนี้ คลับคล้ายคลับคลาคุ้นหน้าคุ้นตานะพี่น้อง ผมว่า โอ้ สะท้อนแสงหรือเปล่า ครับพี่ อยู่ในพี่เกลครับ อ่ะเดี๋ยวตามรถเขาออกตัวนะพี่น้อง ขุมพลังอีคอมมันเร็ว น่าจะ8 อีแหละ โหดมากโหดมากโหดไหมนี่ บังฝุ่นโคตรโหดพี่น้อง ทั้งสามช่วงสามตอนเลย ผมก็เดินไปเดินมาเข้าร่มยูคานี่แหละ มีอยู่สองต้นเล็กๆตรงนี้ พอประทังแสงแดดครับ โอ้กระเตาคลั่งกระเตาคลั่ง วิ่งจากตรงนี้ไปก็ ไปถึงที่เทก็ประมาณสัก2-3 โลพี่น้องประมาณนั้นได้ประมาณ3 โลแหละ ออกจากหนองบัวบานมานิดหนึ่งนะแล้วก็วิ่งเข้าบ้านผือครับ คันนี้เสียป้อง อิสุเดก้าสีเขียวตอนเดียว ฝาครอบเป็นดาวๆแล้วข้างหลังเนี่ย แต่ข้างหน้าน่าจะเป็นฮีโน่ครับ ข้างหน้า จะไหวไหมโทรศัพท์นี่มันกระตุกกระตุกแล้วนะพี่น้องได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับไม่รู้ว่าจะครบคันหรือเปล่า ครบกันที่ไฟเตอร์เหมือนเดิม <laughs> โอ้ เมื่อกี้เริ่มกับสิงห์ไฮเทคนะสิงห์ไฮเทคก็ไปจบกันที่ไฟเตอร์ครับ โอ้ แป๊บหนึ่งครับ ด้านประตูขวาน้องเขียนบอกว่าพระเอกเมืองช้าง โอ้กระตุกแล้วกระตุกแล้วโทรศัพท์ไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ออกตัวไปแล้ว บังฝุ่นท้องช้าง หล่อมาก ถังน้ำมันสีเหลืองครับเหลืองมะนาว โอ้ สายเทอร์โบล้วนๆพี่น้องทีมงานนี้ ไม่มีเปรตนะนี่หรือว่าเขาไม่เล่นครับฝั่งนี้เล่นเปรตบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูคันต่อไปนะพี่น้อง โอ้แมคโครนี่ก็มาตรฐานครับ รุ่น8 Super XM ครับ140 LC รุ่นนี้มาตรฐานอยู่แล้ว เอา เดี๋ยวเรามาไปเกมกับเจ้าไฟเตอร์ของเราเหมือนเดิม <laughs> มิตซูบิชิฟูโซ รุ่นไฟเตอร์เรียกยากเหลือเกิน โคตรยาว อ่ะพี่น้องมาดูใกล้ๆหน่อยเจ้าไฟเตอร์ครับ โอ้ เด็กก้ามาตามหลัง จอดก่อนเด็กก้าจอดก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปอันสวยๆหน่อย <laughs> ผมชอบบังฝุ่นเขาอะไรพี่น้อง โหตัดประหลัดไปต้องบอกเลยรุ่นนี้ ลาออกไปหมดแล้ว สักครู่ครับเดี๋ยวเย็นๆให้พี่แกก่อนแป๊บนึง เอามาบรรยายต่อพี่น้อง มีตัวภาษาญี่ปุ่น4อักษร บอกว่าอะไรไม่รู้ แปลว่าอะไรผมไม่รู้นะพี่น้องขนาดอ่านผมยังอ่านไม่ออกเลย ฝาครอบฮีโน่ น่าจะเป็นพลัง61นะนี่ 6M61 ใช่ไหม โอ้ ปลายเขาในยางสวยนะพี่น้อง ถ้าว่าบนท่อเปรสนี่น่าจะไม่ธรรมดาครับพี่น้องไฟเตอร์คันนี้ เจ้าเลยเจ้าเลย เขาบอกว่าวัยรุ่นบ้านปอนะพี่น้อง วัยรุ่นบ้านปอหรือว่าปอทวีทรัพย์ อันนี้รถพี่ใหญ่นี่195 บาพลัง ถ่ายยังเมื่อกี้ ถ่ายยังเนี่ยลืมแล้ว ข้างหลังก็ มิซูหรือเปล่า มิซูใช่ไหมข้างหลังเนี่ย ฝาครอบ ข้างหน้าเป็นโอ้มิซูเลยครับพี่น้องมิซูทั้งสองส่วนภายในเป็นสีน้ำเงิน พ่นเป็นสีน้ำเงินนะพี่น้อง น้ำเงินแก้ว มองเห็นไหมนี่ ผมดูจากโทรศัพท์นี่มันมืดๆนะพี่น้องแต่ไม่รู้ว่า สว่างไหมอันที่จริงนี่ แสงแดดมันส่องจัดครับโอ้ ส่องเข้ากล้องเต็มๆ น่าจะไม่ได้ปิดท้ายแล้วนี่โรโบก็มาแล้ว โรโบยังไม่ได้รีวิวเลยตอนแรก มาปิดกับโรโบดีกว่า ต้องบรรยายโรโบหน่อย โหลดจัด ละเมียดละไมคล้ายคลึงกับซับนันทิดาครับโรโบคันนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นเขียวโกเบ ของพี่โจเป็นสีแดงนะ เขียนบอกว่าอะไรเนี่ย เสี่ยปลื้มบ่ น่าจะเสี่ยปลื้มนะ คันโรโบคอปครับ โอ้ ขุมพลังปากกรวย 195 บ้าพลัง เนิบๆ โอ้ บรรยายปิดท้ายกับรถหล่อคันนี้นะพี่น้อง อีซูซุโรโบคอป น่าจะเป็น 6HK เลย แปะสติ๊กเกอร์ 240 ครับ น่าจะใช่ ถ้า 4HK นี่แปะ 210 นะพี่น้อง ฝาครอบแท้อีซูซุ ปลายด้านหลังแฝดสาม น่าจะเป็นฮะครับ ฮะมาปู แต่ว่าท่อพักนี่ไม่แน่ใจนะพี่น้อง ท่อพักอะไรไม่รู้ มองไม่เห็น จัดชุดแต่งราวฟงราวไฟ กระจกนี่ ไม่น่าพลาดนะผมว่านี่ อาจารย์อันแน่นอนครับ ดูไปแล้ว สติ๊กเกอร์ number 227 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับเจ้าโรบอคอปนะพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีครับ มีเงินใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปีครับ จากกับผมช่อง YouTube ล.โหลน รวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อน รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ